โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับผมสำหรับ Member Quiz ในวันนี้นะครับเรามาถึงตอนที่ 7 กันแล้วกับหัวข้อแรกที่ไม่ใช่ตัวละครนะครับคือ Firebending นั่นเอง สำหรับผู้ที่ชนะนะครับผมก็รับไปเลยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ใครที่อยากร่วมสนุกแบบนี้นะครับสามารถสมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็เข้ามาตอบคำถามกันได้เลยกดปุ่มจอยข้าง Subscribe นะครับเพื่อดูรายละเอียดได้เลยเอาล่ะครับเราไปลุยกันเลย เริ่มกันกับควิสครั้งที่ 7 ของเราในหัวข้อ Fire Bending นั่นเองเรียกว่าเป็นหัวข้อแรกของการ bending เลยนะที่ไม่ใช่ตัวละครนะผมวันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับมาแข่งกัน มาเรามาดูหน้าตาของพวกเขากันเลย4คนนะครับไปดูกันเลย ในสัมภาษณ์กันทีละคนอย่างสั้นๆก่อนก็แล้วกันนะเกี่ยวกับ Firebending นะ วันนี้เราจะเริ่มจากคนที่มาสายที่สุดก่อนก็แล้วกันฮาน่ายายครับยาย
Firebender ก็มีประโยชน์ดีนะอย่างต้มชาอย่างเงี้ย
คำถามคือทำเสียงยายทำไม
<laughs>
สมบทบาทไงสอน <laughs> โลเพอะ
ดูที่หลานจอมซุ่มซ่ามของยายบ้างนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเป็น Firebender ขึ้นมาจะรู้สึกยังไงจะ Firebending ไปทำอะไร
ไข่ดาวไข่เจียวอะไรเงี้ย
หมิงมั่งสอน
เผาโรงเรียน
โอ้โรงเรียนไม่อยากเรียนแล้วเหรอ <laughs> ออกอากาศได้ไหมเนี่ยเคนไหนลองบอกสิว่า Firebender ที่ชอบที่สุดคือใคร
เฮรันครับ
เฮรัน กฎกติกาเหมือนเดิมมีควิสอยู่20ข้อผิด1ครั้งโดนหัก1หัวใจหัวใจหมดแพ้เหลือรอดคนสุดท้ายชนะมาเริ่มจากเคนเลยก็แล้วกันเคนมาข้อไหนดี
14ครับ
มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งอะที่ปรากฏตัวไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่คำถามก็คือ Combustion Bender ที่ปรากฏตัวมีใครบ้าง
มีสองคนนะพี่ซีแล้วก็ไอสปาร์คสปาร์กี้อะไรนะเหรอสปาร์คสปาร์กี้อะไรบูแมนคอมมิชชั่นแมนเหรอ
โอเคเก่งมาก Combustion Man กับพลีนั่นเอง สปาร์กี้บูมแมนเฉย
เกือบ
แต่ใกล้เคียงแล้วพี่
ได้ จริงๆถ้าตอบมาก็ให้นะมาข้อแรกเคนก็รอดไปนะครับฮาน่ามายายจะเลือกข้อไหนอ่ะ
ขอทิ้งวิถีเดิมไปใช้วิถียายแล้วกัน
<laughs> พี่ถีใหญ่
วิธียาย
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเนี่ยนะมันจะเกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Firebending โดยตรงเลยมันเหลืออยู่จำนวนไม่มากหรอก
อืม
มันก็จะปรากฏตัวแค่ไม่กี่ตอนอ่ะคำถามก็คือ มังกร2ตัวที่อยู่กับ Sun Warriors มีนามว่าอะไรน่ะยายนะ
ความทรงจำอันน้อยนิดของยาย มันติดอยู่ในปลายลิ้นน่ะ
ไม่นะ
ชาวหรือลานอยู่แหละ
ชาวกาลานเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงนะผิดมีใครตอบได้ไหม
เรนกับชอพี่
แรนกับชอเก่งมากแรนกับชอนั่นเองเสียใจด้วยนะยายนะ ยายต้องหายไปหนึ่งหัวใจนะยาย เจ้าหมิงสอน มา
เลขสี่
ว้าวเลข4ข้อนี้เป็นข้อที่เรานำมาเล่นครั้งที่แล้วนะฮะแล้วก็จะสนุกดีนะครับผมไม่มีการเกริ่นแล้วเรามาดูกันนะครับถามก็คือนี่คือ Firebender คนใดภาพจะขึ้นใน3 2 1ใครเอ่ย
น้องน้องน้องซูโก้มันชื่ออะไรวะชิงี้เหรอชิงี้พี่
คำตอบที่ ถูกต้องเก่งมากใครจำฉากนี้ได้บ้าง
จำได้เผาประตูแม่งเลย
เป็นเด็กแค่นี้เผาได้และที่เป็นทายาทของโลคุ นามา
ข้อสองไปเลย
ว้าวข้อนี้น่าจะ advance น่าดูแต่น่าจะตอบได้ถ้าสังเกตช่างสังเกตนิดนึงเมื่ออวตารเนี่ยเข้าสู่สภาวะอวตารแล้วเนี่ยมันก็จะมี skill ในการ unlock ของ bending เนี่ยมัน unlock เพิ่มขึ้นมาความสามารถพิเศษของแต่ละวิชาแต่ละสายเนี่ย Fire Bending เนี่ยมันก็จะมีวิชาหนึ่งที่ถูก unlock ออกมาในสภาวะอวตารหรือเรียกว่าเป็นพลังระดับอวตารเลยก็ว่าได้คำถามก็คือ Long Range Multiple Fire Whips มีสายเพลิงมากที่สุดกี่สาย
ฮะ
เป็นวิชาที่อวตารเท่านั้นที่ใช้ได้ลองนึกดีๆว่ามันคืออันไหน
หก
6สายมั่นใจป่ะ
ไม่อะ หกหรือแปดนี่แหละ
ไม่ไหม ยืนยันไหม
ยืนยัน
ยืนยันว่า6นะ6เป็นคำตอบที่ ผิด <laughs> มีใครตอบได้ไหม
ห้าใช่ไหมพี่
5เก่งมากเคน5 5 5รู้ป่ะว่าวิชาเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
โอ้ย
ทำปลาหมึกอ่ะเปิดประตูเหรอ่ะหรือเปล่าพี่
ใช่เอาไว้เปิดประตูในอารามอัคคีนั่นเองที่มันมีรูอยู่5รูอ่ะมีแค่อวตารเท่านั้นที่ทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะไม่น่าเลยนะ มาวนกลับมาที่เคนข้อไหนดี
ข้อสามอ่ะ
ข้อ3จะเล่นบิงโก <laughs> พวกนี้ดิข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายมากๆเลยเรารู้กันดีว่าทุกๆธาตุเนี่ยมี สัตว์ที่เป็น Original Bender อยู่คำถามก็คือ มนุษย์เรียนรู้ Fire Bending จากสัตว์ใด
มังกรเหรอครับ
มังกรเป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอเคครับผมรอดไปอีกข้อทำไมข้อนี้มันไวจังเลยมันตอบกันได้มันง่ายเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยรอบหน้าต้องคิดให้ยากๆหน่อยละ
อย่าหาทำ
<laughs> มายายมา
มาแล้วข้อหาแล้วกัน
<laughs> ว่าแล้วยายคำถามก็คือ ถ้า Firebender ใช้ Firebending ใน The Boiling Rock โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยจะถูกทำโทษอย่างไร
เข้าไปในคุกเย็น
เข้าไปในคุกเย็นเลยนะยายนะจับ
ใช่ขังลืมไปเลย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องมากยายเก่งมาก ขังในห้องเย็นไปเลยนะ
ยายบอกแล้วว่าบิงโกน่ะดี
<laughs>
บิงโก
ไหนบอกไปวิถียายแล้วไง
นี่ไงกลับวิธีเดิมแล้วตอบได้เลยเป็นไงล่ะโอเคหาหน้ารอดไปมาสอน
วิธียาย เลขเก้าแล้วกัน
ข้อ9ว้าว นี่คือ Firebender คนใด
โดนสองรอบเลย
<laughs> เมื่อกี้สอนก็ได้แบบนี้ใช่ปะ
ใช่
เจอแต่แบบนี้
โอเคพร้อมไหมพร้อมไหม
อือฮึ
โอเคพร้อมนะ3 2 1ไป
อ่าโซซิน
เก่งมากโอ้โหไวมากเลย
โซซินพี่
โซซินเก่งมาก
ก็จำฉากนี้ได้อะมันโคตรเฟี้ยวเลย
โซซินกำลังอยู่ที่ไหนตอนนี้
เกาะบ้านเกิดของโลคุป้าถ้าจะไม่ผิด
ใช่อยู่ที่เกาะโรคุนั่นเอง
อืม
มานามา
ก็19ไปเลย
19พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อน19
บิงโก
มาทำไมสุ่มได้ข้อแบบนี้ต่อกันเลยนี่คือ Firebender คนใด <laughs> พร้อมไหม3 2 1ข้อนี้ไม่ยากเลยพี่บอกเลยง่ายมาก
ซูโก้
ซูโก้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องจะปล่อยเพลิงมังกรตอนเนี้ย
ก็ไม่ได้ปล่อย
ปล่อยดิออกมาเป็นสีรุ้งเลย
แต่ว่า
<laughs> ใช่ <laughs> โถนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูในคลิป โอเคกลับไปที่เคน
เจ็ดครับ
7เหรอมันมีวิชาแตกแขนงของ Firebending เนี่ยวิชาการสร้างสายฟ้าซูโก้เนี่ยไม่สามารถจะสร้างสายฟ้าได้ไอโรก็เลยสอนอีกวิชาหนึ่งให้ก็คือการเบนทิศทางของสายฟ้าออกไปนั่นเองคำถามก็คือ Lightning Redirection หรือว่าวิชาที่เบนทิศทางของสายฟ้าเนี่ยเกิดจากการประยุกต์ bending ใด
Water Bending ครับ
ถูกต้องเก่งมาก
ก็ซ้ำดิพี่
ใช่
อยู่ในพิษไอโล
ใช่เผื่อลืมกันไง ยายฮาน่ามา
งั้นก็ขอ10ไปเลย
ข้อ10นะครับเป็นคำถามเกี่ยวกับสี ของเพลิงสีของ Firebending นั่นเองเราน่าจะเห็น Firebending แบบปล่อยเพลิงมาได้หลากหลายสีมากถ้าใครสังเกตนะคำถามก็คือ เพลิงสีใดต่อไปนี้ ไม่เคยปรากฏมาก่อน เรามาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะ อันดับแรกสีม่วง แล้วก็สีขาว สีดำสีเขียวสีไหนไม่เคยปรากฏมาก่อน
ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ใช่แล้วยายเอ๋ย
สี ดำแล้วกัน
ยืนยันคำตอบไหม
จันไปเลย
ดำไปเลยก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องไปเลยนะสีม่วงเคยเห็นตอนไหนมั่ง
เรนกับชอป่ะถ้าจะไม่ผิด
ใช่แล้วสีขาวล่ะ
การกิไง
อังกีไปเลย
จริงอ่ะสีขาวในเพลิงมังกรก็มีนะ
อืม
และสีเขียวก็อยู่ในเพลิงมังกรด้วยเหมือนกันซ้อน
เลขแปด
<laughs> โอเคโอเคถ้าเจ้าต้องการแบบนั้นแล้วก็เจ้าต้องเจอข้อนี้ <laughs> ข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นความจริงจะอ่านให้ฟังทีละข้อนะข้อ A มีแค่อซูล่าเท่านั้นที่ใช้เพลิงสีฟ้าข้อ B อซูล่าใช้แค่เพลิงสีฟ้ามาโดยตลอดข้อ C อซูล่าพ่นไฟได้ข้อ D ห้องบัลลังก์อัคคีของอซูล่ามีเพลิงลุกเป็นสีฟ้าข้อใดไม่เป็นความจริง
อ่าอ่าอ่างั้นข้อบีอ่ะ
ข้อ B
เดาละ
โอเคถ้างั้นพี่เฉลยก็ได้ B นามา
ข้อหก
ข้อ 6
ตามยายมาแล้วจะดี
บิงโกอีกแถว
ขี้เกียจเกินแล้วตอบมา
อ่าไม่ได้ทำกันบ้านมาด้วยอะ
ตัวสีแดงๆอ่ะพี่ใบให้
ดูว่ามันเป็นยังไงแต่ไม่รู้มันชื่ออะไร
<laughs> มีปีกพ่นไฟได้ช่วยละ
เฮ้
<laughs> ช่วยได้เยอะเลยพี่ไม่รู้อะพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดหน้าไปตรงบัลลังก์ได้
อ๋อโอเคอ่ะหยอบมีใครจะเฉลยไหมครับไม่มีด้วยไม่มีใครตอบได้เหรอแย่มากทุกคนแย่มากดรุกจำไว้เลยนะนา <laughs> ชื่อดรุก
โอเค
ไม่นะนาดูซิ
เดี๋ยวยายจะตามไป
มาเคนต่อข้อไหนดี
11ครับ
11ข้อนี้ถ้าได้ศึกษา bending ทุกๆอย่างมาดีอย่างดีเนี่ยก็น่าจะตอบได้ไม่ยากคำถามก็คือ Fire bending ใช้จริงใดเป็นหลักเกณฑ์ในการ bending
บวกครับ
จริงบวกจริงบวกเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะมันง่ายมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฮาน่าจะรอดหรือเปล่าข้อต่อไปนะครับฮาน่ามายาย
มาอีกแล้ว15ไปเลย
15สลัดวิถีซะแล้วยายเอ้ยคำถามก็คือนี่คือ Firebender คนใด
ว้าว
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อืม
ผู้ใดนอผู้นี้เนี่ย
จะดูท่าด้วย
โอ้
ผู้ใดนอ
โอ้ข้าจำหน้าเจ้าได้แต่ชื่อเจ้านี่
ไม่นะ
ก็บอกแล้วว่ายายจะตามไป
ไปทั้งยายทั้งหลานเลย
<laughs>
เจ้าหลานป่าถ้าไปได้จะตีหัวให้งั้นก็ปรมาจารย์ปูแล้วกัน
อยู่
What the fuck
ปรมาจารย์ปู
ปรมาจารย์ฟู
อูน่ะโอเคเป็นคำตอบที่ผิดมีใครตอบได้ไหม
จองจอง
จองจอง
ตอบอย่างพร้อมเพรียงเลยว่าจองจองเก่งมาก
ว่าไงหลานยายบอกแล้วว่าจะตามไป
ปูไทย
อ่ะมาเหลือ2เคนแล้วเนี่ย2เคนอะไรวะเหลือเคนกับสอนสอนก่อน
13ไปเลย
13ข้อนี้นับเป็นข้อที่น่าจะเรียกว่ายากที่สุดของการ ของควิสครั้งนี้
อ้าวเฮ้ย
<laughs> คำถามก็คือจงอธิบายการทำงานของ Lightning Generation แบบสังเขป
โอ้ยต้องเป็น Firebender ที่ใจเย็นมากๆเลือดเย็นสุดๆนิ่งอารมณ์นู่นนี่นั่นอ่ะ
แต่แค่นั้นมันไม่พอมันเป็นคำตอบที่ผิด
แค่นั้นมันไม่พอไงก็รู้ไง
ใช่ คำตอบก็คือ
อืม
มันต้องแยกพลังหยินกับหยางในตัวแล้วมันจะกลับพยายามจะกลับมารวมกันแล้วมันจะเกิดเป็นสายฟ้านั่นเองตามที่ไอโรอธิบายไว้
อืม โอเค
เคนนะข้อไหนดี
12ครับ
โอ้เคนได้แต่ข้อง่ายๆจริงเนี่ยโอ้ยพระเจ้าทุกๆ bending เนี่ยมันมีขุมพลังของมันเองอะคำถามก็คืออะไรในธรรมชาติที่เป็นขุมพลังของ Firebender
ไฟในจิตใจ ตอบ
ยืนยันคำตอบไหม
ตอบ
เป็นคำตอบที่ <laughs> ผิดคนอื่นตอบว่าอะไรกัน
มันไม่มีพี่
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์แต่หากไม่มีอะไรเราสอน
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
ยายยังตอบได้เลยวันนี้ทุกคนจะเล่นควิซกันให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
บิงโก
เหลืออีกสี่ข้อเคน
มาสอนมา
งาน20แล้วกันพี่
20ก็คือขอใดต่อไปนี้ไม่เป็นความจริง
อีกแล้วเหรอ
รับสมองประลองปัญญา ดูนะ พี่ต้องเปลี่ยน A B C เป็นกขคแล้ววะ
อืมใช่พี่
เดี๋ยวฟังผิดอีก
ต้องบอกตรงหัวข้อ
A เอ A อะไรล่ะกอไก่ สามารถเสริมพลังให้กับอาวุธได้ด้วย Fire Bending ขอไข่การนำพาและควบคุมความร้อนผ่านร่างกายเนี่ยเป็น Special Technique หรือว่าเป็นวิชาที่แตกแขนงออกไปคอควาย Firebender สามารถรักษาแผลแบบ Healing ได้งองูการวาดมือเป็นวงกลมเป็นการเสริมพลังในการ Bending ให้กับ Firebender
ข้อควายพี่
คอควายยืนยันคำตอบไหม
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องอ้าวลืมกดเฉลยโทษเป็นข้อคอควายที่ถูกต้องนะครับทำไมมันใช้รักษาแบบ healing ไม่ได้มันเอาไว้ทำอะไร
มันเอาไว้รักษาอะไรอะอะไรในร่างกายซัมติงเนี่ยแหละลืม
มันเอาไว้สำรวจทางเดินชิในร่างกายนั่นแหละแล้วก็เอาไว้รักษาทางด้านวิญญาณมากกว่าแบบที่ในอาอิตาพยายามจะรักษาคุลุกนั่นเองตอนนี้แบบคนที่ไม่ได้ดู
อืม
KYOSHI งงแล้วในตาใครวะเคนมาวันนี้เล่นหมดแน่เลยวะ พี่บอกเลย
18ครับ
เคนมาเคนได้เจอมั้งละนี่คือ Firebender คนใด จัดมา
อซูล่า
อซูล่าเหรอ มั่นใจเปล่า
ครับ
โอเคอซูล่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องเก่งมาก
ก็ง่ายอะเนาะอืม
เหลืออีก2ข้อ
17พี่
อันเนี้ยมันเล่นมันนับรอบเล่นนะถ้าสอนตอบผิดข้อเนี้ยคือเคนชนะเลยมา ข้อใดไม่ได้ทำให้ Firebender อ่อนแอลง มี กจันเต็มดวง ขอขาดแรงผลักดัน คออากาศหนาวจัด งอถูกทำให้ลอยขึ้น จอหายใจติดขัด
งองูพี่
งองู งองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องเก่งมากน่าจะต้องใช้คำถามสำรองกันแล้วแหละรอบนี้เนี่ยเคนเหลือข้อเดียวข้อ16แล้ว
อ่ะ
ไม่มีให้เลือกแล้ว ข้อนี้ถามว่าการดวลเพื่อยุติข้อขัดแย้งระหว่าง2 Firebender เรียกว่าอะไร
มีใครครับ
อัคนีไคเก่งมาก เอาละคำถามสำรองเนี่ย มันจะไม่มีในสไลด์ เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำมา แต่พี่คิดมา สอนดูข้อนี้นะ
หึ
สอนดูข้อนี้นะ Lightning Redirection อ่ะ
อืม
คำถามก็คือ ใครที่ใช้ Lightning Redirection ได้บ้าง
อ่าซูโก้แองไอโล
3 คน นึกดีๆ นึกดีๆ
มีอีก
เฮ้ย นะ ตีเลย
<laughs>
กลับ
แป๊บนึง
ไปดูยายนู่น
มาจิบชากับยายนี่มา
<laughs> ดูยาย อ่าซูโก้ไอโลแอง อ่า มาโก้ได้ปะวะ
ซูโก้ไอโลแองมาโก้ ยืนยันเปล่า
มั้ง
เป็นคำตอบที่ผิด มันมีคนนึง อีกคนนึงคือใคร เคนตอบได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
นะ
อาซูล่าครับ
ใช่ อซูล่าเก่งมาก
อ่า ลืมนึกไปเลยอะอินเดียกับเคนด้วยเย่
ฮะ
ยินดีกับเคนด้วย
โอ้โหง่ายเลยครับ
<laughs> แต่จะคงง่าย เออจริง ช่วยไม่ได้ สุ่มได้เอง โอเค ถ้างั้นยินดีกับเคนด้วย เย่ เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์อีกทีเพื่อรับของรางวัลนะ เป็นครั้งแรกที่เล่นคำถามหมด แล้วต้องมาใช้คำถามสำรองนะเนี่ย
วันนี้นะครับผมดุเดือดกันจริงๆเลยนะครับผู้ชนะนะครับผมก็คือเคนผู้มากับดวงนั่นเองนะครับได้แต่ข้อที่ตัวเองรู้ไปนะครับก็เท่ากับโชคดีไปนะผมก็ขอแสดงความยินดีกับเคนอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวข้อในครั้งถัดไปนะผมก็จะไม่ใช่หัวข้อของตัวละครหรือว่า bending นะครับมันจะซ้ำกันเกินไปต่อไปเป็นสถานที่นะครับที่นั่นก็คือ บาซิงเซ ช่อง DeftSheep นะครับเปิดให้สมัครสมาชิกกันแล้วนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ฝากกลุ่มใน Facebook นะครับผมทีม Avatar Thailand เข้ามาพูดคุยกันได้ครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ